อันนี้มีซับนะคะ มีซับก็จะมีแบ่งอยู่ที่ราคากระถาง4นิ้ว100 บาทนะคะ แล้วก็จะมีอีกไซส์หนึ่ง80 บาทนะคะสำหรับมีซับนะคะ เป็นไม้กระดูกด้วยนะคะนี่ค่ะทรงใบสวยมาก นี่ค่ะ อันนี้เป็นมีซับนะคะ มีซับก็จะมีแบ่งด้วยนะคะ ไซส์นี้จะอยู่ที่ราคา100 บาทนะคะ เป็นไม้กระดูกค่ะ หงหยกนะคะ หงหยก อันนี้ต้นละ50 บาทนะคะ หงหยกก็จะเป็นไม้โทนแดงนะคะ ตัวนี้ขอบเขียวเนี่ยค่ะ อันนี้สุวรรณภูมินะคะ ต้นละ50 บาท เป็นไม้ใบแดงเงานะคะ ตัวนี้ อันนี้จะเป็นใบกลมนะคะนำโชค นำโชคจะอยู่ที่ราคา100 บาทนะคะ ตัวนี้เป็นใบกลมป้ายนะคะ อันนี้มีจำนวนนะคะ ต้นละ100 อันนี้นะคะมีชื่อว่าเทวกรรมลังรักค่ะ เทวกรรมลังรักให้ไปต้นละ100 บาทนะคะ ตัวนี้จะเป็นไม้ด่างแล้วก็พอโตขึ้นจะกัดใบแดงด้วยนะคะ ตัวนี้เทวกรรมลังรักนี่ค่ะอันนี้จะเป็นทองพันช่างนะคะ ทองพันช่างจะมีแบ่งอยู่ที่ราคาต้นละ80 บาทนะคะ ตัวนี้จะกัดลายมาแล้วบ้างนะคะ ตัวนี้เป็นไม้เก่าหายากค่ะ ทองพันช่างต้นละ80ค่ะ อันนี้นะคะเพชรไพลินให้ไปอยู่ที่ราคาต้นละ60 บาทนะคะ เพชรไพลินจะออกโทนชมพูนะคะ เริ่มกัดมาแล้วค่ะ นางวิชุดานะคะ ต้นละ50นะคะสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่งในตับรามเกียรติ์นะคะ นางวิชุดาค่ะ หนุมานประสานกายนะคะ ต้นละ100 บาทนะคะหนุมานประสานกาย อันนี้เป็นไม้ป้ายนะคะ อันนี้จะเป็นชายชนนะคะไซส์60 บาทนะคะ ใครสนใจก็สามารถสั่งได้นะคะ เป็นไม้ป้ายค่ะ ชาละวันนะคะ ต้นละ80 บาทนะคะ ตัวนี้ไม้เก่านะคะ มีชื่อว่าชาละวันค่ะ กัดสีมาแล้วด้วยนะคะ ตัวนี้ อันนี้ท้าวหิรัญพนาศูนย์นะคะ ต้นละ100 บาทนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไม้ป้ายนะคะ อันนี้บอนเก่านะคะ ไม่มีชื่อค่ะ ตัวนี้ต้นละ35 บาทนะคะ บอนเก่าออกโทนน้ำตาลแดงค่ะ เป็นไก่เมลีนะคะ ไก่เมลีต้นละ50 บาทนะคะ หน้ากัดมาแล้วนะคะ หน้าแจ่มมาก เขาสมิงนะคะ เขาสมิงอันนี้ต้นละเอาไป70 บาทนะคะ เขาสมิงจะเป็นไม้เก่านะคะ กัดสีออกส้มๆแดงๆค่ะ อันนี้อัปเดตไซส์สบายนางฟ้านะคะ ต้นละ100 บาท เป็นกระถาง4นิ้วค่ะ นี่นะคะสบายนางฟ้าก็เริ่มชมพูละเลื่อมาแล้วนะคะ ต้นแม่เขาก็เดี๋ยวหนูลงให้ชมอีกรอบหนึ่งค่ะนี่ค่ะ อันนี้จะเป็นชนะมารนะคะ เป็นไม้โทนแดงนะคะ อันนี้ให้ไปต้นละ80 บาทนะคะ แดงเงานะคะ ใบแข็ง เศรษฐีสุพรรณนะคะ เศรษฐีสุพรรณไม้ฟอร์มเตี้ยนะคะ อันนี้ชมพูมาแล้วด้วยนะคะ ต้นละ60 บาท เศรษฐีสุพรรณค่ะ อันนี้ไก่แดงนะคะ เมื่อวานพาไปชมต้นแม่มา ไก่แดงเนี่ยเขาจะเป็นกัดสีอีกรอบหนึ่งนะคะ มีจุดขึ้นนั่นเองนะคะ ต้นละ90 บาทนะคะ ไก่แดงค่ะ นาลีบูรพานะคะ นาลีบูรพา อันนี้อยู่ที่ต้นละ80 บาทนะคะ นาลีบูรพาค่ะ ไม้ป้ายชมพูนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวพอโตขึ้นนะคะ พื้นเขียวก็จะกัดสีมาอีกนะคะปลาวุ้นจิ้นนะคะ ต้นละ100 บาทนะคะปลาวุ้นจิ้นจะเป็นออกพื้นแดงแล้วก็ขึ้นเม็ดนะคะเนี่ยอันนี้เป็นเพชรเจ็ดสีนะคะ ถ้าแบบด่างมากก็จะอยู่ที่ราคา100 บาทนะคะ แบบเพชรเจ็ดสีด่างเยอะๆค่ะ นี่นะคะ ทองประกายแสดนะคะ ทองประกายแสดต้นละ100 บาทนะคะสำหรับทองประกายแสดนี่ค่ะ กัดออกสีส้มๆแดงๆนะคะ ม่านนางพิมพ์นะคะนี่ค่ะ ตอนเด็กๆแบบนี้เลยนะคะ เวลาโตขึ้นก็จะกัดเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ อันนี้ใบล่าสุดก็เริ่มกัดมาแล้วนะคะ ต้นละ60 บาทค่ะม่านนางพิมพ์นี่อันนี้คือแหลมทองทั้งหมดเลยนะคะ แหลมทองก็จะเป็นฟอร์มประมาณนี้ค่ะ ตอนเด็กๆก็จะออกเขียวๆนะคะ อันนี้ต้นละ50 บาทนะคะ ใครสนใจแหลมทองค่ะ พรสวรรค์นะคะ สีชมพูสดเลยนะคะ ตัวนี้ให้ไปต้นละ100 บาท พรสวรรค์ค่ะ อันนี้เป็นบอนเก่านะคะ ไม่ทราบชื่อ สีจะออกน้ำตาลแดงนะคะ ต้นละ35 บาทนะคะ บอนเก่าตัวนี้นะคะ มนกิตติยานะคะ มนกิตติยาต้นละ100 บาท อันนี้เป็นไม้ออกโทนไปทางโทนเข้มอะค่ะ จะเป็นออกสีน้ำตาลอมดำนะคะ แล้วก็มีเม็ดขึ้นมานะคะ อันนี้จะเป็นมีชื่อว่าเมืองนครชุมนะคะ เมืองนครชุม ต้นละ150 บาทนะคะ เมืองนครชุมค่ะ สีสวยมากนะคะ ตัวนี้เป็นไม้ป้ายนะคะ นี่อันนี้หมอยอดเดชนะคะ หมอยอดเดชต้นละ100 บาทนะคะ หมอยอดเดชสีสวยนะคะ ตัวนี้จะเป็นออกโทนชมพูชมพูใบแข็งค่ะนี่อันนี้สองฝั่งโขงนะคะสองฝั่งโขงต้นละ100 บาทนะคะ ไม้ตัวนี้สีสดสีแจ่มนะคะ อันนี้กำปั่นทองนะคะกำปั่นทองจะเป็นไม้ด่างนะคะ อันนี้ให้ไปต้นละ150 บาทนะคะ ด่างสวยมากกำปั่นทองค่ะ อันนี้พรมคีรีนะคะพรมคีรีต้นละ90 บาทนะคะพรมคีรีเขาจะเป็นไม้สีชมพูนะคะ เป็นโทนชมพู เวลาโตขึ้นก็จะออกเปิดๆด้วยนะคะ อันนี้เป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้ตัวนี้จะเป็นหน้าออกลูกไม้ไก่นะคะ ลูกไม้ไก่ตัวนี้หนูขอตั้งว่าลูกไม้ไก่ส้มแล้วกันจะเป็นรหัสเขานะคะ สีจะออกโทนส้มๆนะคะ เวลากัดหน้า อันนี้ให้ไปต้นละ50 บาทนะคะ ลูกไม้ไก่ส้มค่ะ อันนี้บุษลินนะคะ หน้าสวยมากนะคะเนี่ยค่ะ ใครสนใจอันนี้จะเป็นบุษลินแบบไม่ด่างนะคะ สีก็จะเปิดหน้าออกแดงส้มสวยมากนะคะ ตัวนี้ให้ไปอยู่ที่ต้นละ60 บาทนะคะ บุษลินแบบไม่ด่างนะคะลูกไม้นะคะ อันนี้รหัส A55 นะคะ ยังมีจำนวนนะคะ ต้นละ60 บาทนะคะ A55 ค่ะนี่อันนี้จะเป็น มีชื่อว่าโชคทวีวันนะคะโชคทวีวันต้นละ100นะคะป้ายสวยนะคะตัวนี้โชคทวีวันอันนี้เพชรสุวรรณโชติไซส์เล็กนะคะวันนั้นมีไซส์ไม้หัวมาแบ่งมีไซส์เล็กมาแบ่งด้วยนะคะอันนี้จะมีรากทะลุแบบนี้แล้วนะคะเอาไปต้นละ100 บาทนะคะ100 บาทเพชรสุวรรณโชติไม้ด่างนะคะอันนี้ยักษ์ตีชดานะคะต้นละ100 บาทนะคะยักษ์ตีชดาตอนนี้ฟอร์มประมาณ2ใบหลอดสีเริ่มกัดมานิดหน่อยแล้วนะคะไก่เมลีนะคะไก่เมลีเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะมีแบ่งอยู่ที่50 บาทนะคะไก่เมลีกัดหน้ามาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ให้ดูหน้าชัดๆนะคะนี่ค่ะ แล้วก็ข้างกันจะเป็นนกวายุพักนะคะนกวายุพักอยู่ตับรามเกียรติ์ออกสีชมพูชมพูนะคะตัวนี้มีแบ่งอยู่ที่ราคาต้นละ50 บาทนะคะนกวายุพัก นี่อันนี้ฟอร์ม4นิ้วนะคะต้นละ35 บาทจะเห็นได้ว่ากัดหน้ามาแล้วด้วยนะคะ ไก่เจ้าเล่ห์ค่ะวิษณุกรรมประสิทธิ์นะคะต้นละ90 บาทนะคะวิษณุกรรมประสิทธิ์โตไปมีหูใต้ใบด้วยนะคะตัวนี้ก็จะเป็นไม้เก่านะคะชื่อวิษณุกรรมประสิทธิ์ค่ะเพชรคุ้มนะคะเพชรคุ้มต้นละ100 บาทนะคะสำหรับเพชรคุ้มนี่ค่ะฟอร์มกำลังสวยเลยนะคะ4นิ้วนะคะใบไทยค่ะตัวนี้นี้ลูกไม้นะคะเป็นลูกไม้ ออกชมพูนะคะมีเม็ด2สีคือชมพูกับแดงนะคะ นี่ค่ะอันนี้ให้ไปต้นละ80 บาทนะคะโทนสวยมากนะคะ นี่ค่ะอันนี้ขอเป็นรหัส99แล้วกันนะคะ A99 นะคะก็มันจะมีก่อนหน้าที่เป็นออกใบมนๆอันนั้นจะเป็น A88 นะคะอันนี้ขอ A99 ค่ะต้นละ80นะคะสีสวยมากนะคะโทนเดียวกันเลยอันนี้เป็นลูกไม้เบอร์9นะคะเบอร์9ต้นละ70 บาทนะคะสำหรับลูกไม้เบอร์9นะคะกัดออกชมพูเข้มแดงเลยแบบนี้นะคะ มาที่ไก่อีกชนิดหนึ่งนะคะเดี๋ยวหนูหยิบให้ดูอันนี้ไก่อัมพันนะคะไก่อัมพันนี่ลวดลายจะเป็นแดงขีดๆนะคะให้ไปอยู่ที่ราคาต้นละ50 บาทนะคะอันนี้มีชื่อว่าไก่อัมพันค่ะต้นละ50นะคะ มูรากเดินดีมากไม้กัดขาวกันบ้างนะคะตัวนี้จะเป็นสาวโพธารามนะคะสาวโพธารามต้นละ40 บาทนะคะตอนเด็กจะเขียวแบบนี้เลยพอโตขึ้นกัดขาวนะคะสาวโพธารามค่ะอยู่ในตับสาวนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็น พญาพันวังนะคะพญาพันวังต้นละ40 บาทนะคะตัวนี้กัดแดงนะคะพญาพันวังนี่ค่ะ นี่มีแบ่ง1ต้นนะคะองค์หญิงอนัญญาพนาวันนะคะให้ไปต้นละ100 บาทนะคะตัวนี้ใบใหม่กำลังกลางนะคะ อันนี้จะเป็นพญาพันวังนะคะพญาพันวังเนี่ยค่ะเวลาโตขึ้นก็จะออกใบแดงๆนะคะ ตัวนี้มีแบ่งอยู่ที่ราคา 40 บาทนะคะสำหรับไซส์กระถาง 4 นิ้วนะคะ วันนี้มีดาราพันธุ์มาแบ่ง 1 กระถางนะคะ ดาราพันธุ์ให้ไปอยู่ที่ราคาต้นละ 80 บาทนะคะ ดาราพันธุ์ก็อันนี้จะเป็นพระโมคคัลลานะนะคะ ต้นละ 40 บาทนะคะ พระโมคคัลลานะก็จะเป็นไม้กัดสีอยู่ในตับพุทธประวัติค่ะนี่อันนี้กัดแจ่มนะคะ มีชื่อว่ายักษ์กาลุลลาดนะคะ เป็นทรงใบยาวนะคะ นี่นะคะ ลายเริ่มมาแล้วนะคะ ต้นละ 80 บาทนะคะ ยักษ์กาลุลลาดค่ะ ใบทรงสวยมากแล้วก็กัดแดงๆนะคะ เท้าจัตุรพักษ์นะคะ ไม้ทรงใบยาวนะคะ ให้ไปต้นละ 100 บาทนะคะอันนี้เริ่มกัดสีมาบ้างแล้วนะคะ หัวใจมังกรนะคะ หัวใจมังกร ต้นละ 60 บาทนะคะ หัวใจมังกรเดี๋ยวจะพาไปชมแม่ค่ะ สวยมากนะคะ ต้นแม่แบบใดเงามากนะคะ ทองเหม็นนะคะ ตับวีรชน ใบผิวๆนะคะ ต้นละ 50 บาทนะคะสำหรับนายทองเหม็นนะคะ ท่านใดสนใจพันธุ์ไหนจดชื่อจดสายพันธุ์ไว้ได้เลยนะคะ จดไม่ทันสามารถกดหยุดคลิปก่อนได้นะคะ แล้วก็สามารถ กดเล่นต่อได้เลยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นบันดาลทรัพย์นะคะ ต้นละ 60 บาท วันนี้มีมาแบ่งหลายตัวเลยนะคะ ที่เป็นชื่อมงคลจะมีบันดาลทรัพย์ มีทรัพย์เรียกทรัพย์นะคะ หลายตัวเลยนี่มียกวายุพักแบบกระถาง4 นิ้วแบ่งด้วยนะคะ ต้นละ 50 บาทนะคะ นกวายุพักอยู่ในตับรามเกียรติ์นะคะ ตัวนี้ตะละแม่จันทานะคะ ต้นละ 40 บาทนะคะสำหรับตะละแม่จันทาจะเป็นไม้โทนชมพูนะคะ ตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นไก่แก้วมาลายทองนะคะไซส์กระถาง 4 นิ้ว อันนี้ฟอร์มเขาจะไม่สูงนะคะ ให้ไปต้นละ 120 นะคะสำหรับไก่แก้วมาลายทอง อันนี้ทวีลาบหน้าม่วงนะคะ หน้านี้จะกัดชมพูนะคะ พื้นใบจะออกแบบนี้ค่ะ ตอนเด็กๆนะคะ เข้มๆเปิดเขียวนะคะ ตัวนี้ให้ไปอยู่ที่ราคาต้นละ 50 บาทนะคะ ทวีลาบหน้าม่วง เวลาโตเนี่ยกัดชมพูนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ไก่ตัวงามนะคะ ไก่ตัวงามไซส์ที่ส่งตอนนี้กัดหน้ามาแล้วนะคะ ต้นละ 50 บาทนะคะ ตอนเด็กๆจะเป็นแบบนี้ค่ะ มาจากเขียวเหมือนกันนะคะ ใครสนใจให้ไปต้นละ 50 อันนี้ยังพอมีจำนวนแบ่งนะคะ ยังสามารถสั่งได้อยู่นะคะนี่ค่ะ มาอัปเดตไก่ตัวงามให้นะคะ ฟอร์มกำลังสวยเลย อันนี้จะเป็นจังหวัดนครปฐมนะคะ ต้นละ 35 บาทนะคะ จังหวัดนครปฐมจะเป็นใบสีชมพูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไก่แก้วมาลายทองนะคะไซส์กระถาง 4 นิ้ว อันนี้ฟอร์มเขาจะไม่สูงนะคะ ให้ไปต้นละ 120 นะคะสำหรับไก่แก้วมาลายทอง อันนี้สวยมากนะคะ อันนี้มีชื่อว่า นึกออกแล้วค่ะ เพชรมอดินแดงนะคะ ลืมชื่อนะคะ เพชรมอดินแดงเนี่ยค่ะ ฟอร์มอันนี้ให้ไป100 บาทนะคะ เพชรมอดินแดงนี่นะคะ บางใหญ่ต้นละ80 บาท ชมพูสวยมากนะคะสำหรับบางใหญ่ค่ะนี่อันนี้จะเป็นเทพนรสิงห์แต่จะเป็นแบบไม่มีแข้งนะคะ แข้งมันหลุดนะคะ ตัวนี้ขออยู่ที่ราคา80 บาทนะคะ เทพนรสิงห์กัดชมพูได้ทั้งใบเหมือนกันนะคะ ตับเดียวกับพวกคกหลงนะคะ อันนี้มงคลทรัพย์นะคะ ต้นละ50 บาทนะคะสำหรับมงคลทรัพย์นี่นะคะ ไม้ตัวนี้ก็จะออกใบเลื่อมๆนะคะ องค์หญิงทอฝันนะคะ ไม้ป้ายในตำนานนะคะ ตัวนี้เคยราคาแรงมากนะคะ องค์หญิงทอฝันตอนนี้ราคาจับต้องได้แล้วนะคะไซส์นี้จะอยู่ที่100 บาท ป้ายสวยๆเลยนะคะ องค์หญิงทอฝันฟอร์ม4 นิ้วค่ะ ยักษ์ตีเมฆนะคะ ใครสนใจไซส์เล็กนะคะอันนี้จะเป็นไซส์4 นิ้ว แต่ว่าต้นก็โตแล้วเหมือนกันนะคะ แล้วก็กัดลายแล้วด้วยนะคะสำหรับตีเมฆนะคะ กัดลายเกือบเต็มแล้วเนี่ยค่ะ ขออยู่ที่ต้นละ60นะคะสำหรับยักษ์ตีเมฆค่ะ อยู่ในตับรามเกียรติ์นะคะเนี่ยค่ะ ฟอร์มประมาณนี้นะคะ ดูรากเลยค่ะนี่อันนี้เทพอมรินทร์นะคะ หน้าใบเงามากนะคะ เทพอมรินทร์จะกัดชมพูนะคะ มีแบ่งนะคะ ต้นละ50 บาท อันนี้ใบแข็งก้านแข็งแล้วก็หน้าใบเงานะคะ กัดชมพูได้ทั้งใบนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ นะคะใครอยากเห็นแม่ก็เดี๋ยว อ๋อหนูลงไปเมื่อเช้านะคะ ใครสนใจก็สามารถย้อนชมได้หรือว่าทักแชทมาขอชมได้นะคะ เทพอมรินทร์กัดชมพูทั้งใบค่ะ อันนี้จะเป็นขุนสันนะคะ ขุนสันต้นละ100 บาท อันนี้เป็นไม้เก่าหายากแล้วนะคะสำหรับขุนสันก็จะออกโทนไปทางแดงๆนะคะ ตัวนี้ สีมหาโพธิ์นะคะ ต้นละ50 บาทนะคะสำหรับสีมหาโพธิ์กัดชมพูนะคะ ตัวนี้เนี่ยค่ะ นางกิรินีนะคะ ต้นละ35 บาทนะคะ เป็นตับนางสงกรานต์นะคะนี่อันนี้เท้ามหาพลนะคะ ถ้าเท้ามหาพลจะป้ายแบบนี้นะคะ ป้ายเยอะป้ายน้อยแล้วแต่ใบค่ะ ตัวนี้ให้ไปต้นละ100 บาทนะคะ เท้ามหาพลนะคะ ฟอร์มกระถาง4 นิ้วนะคะ ไก่แดงนะคะ ต้นละ90 บาทนะคะสำหรับไก่แดงเม็ดเริ่มขึ้นนิดหน่อยแล้วนะคะ เพราะว่าเขาจะกัดจุดๆด้วยนะคะ ไก่ฝรั่งนะคะ ไก่ฝรั่งอันนี้ต้นละ50 บาทนะคะ ช่วงนี้ก็ไก่จะมาแรงหน่อยนะคะ หนูเห็นเป็นที่น่าสะสมอยู่นะคะสำหรับไก่ แต่ว่าหนูก็ไม่รู้ว่าไก่ทั้งหมดเนี่ยมีกี่ตัวนะคะ มันมีเยอะมากเลยนะคะสำหรับไก่นะคะ ตับไก่นี่อันนี้ไก่ฝรั่งค่ะ ต้นละ50นะคะ ก็สามารถค่อยๆสะสมไปได้ค่ะ ไม้พวกนี้ก็จะเป็นไม้สะสมนะคะสำหรับใครที่ตามหานะคะ อันนี้เป็นเพชรคุ้มนะคะ เพชรคุ้มนี่ขออยู่ที่ราคาต้นละ100 บาทนะคะสำหรับเพชรคุ้มค่ะ สวยนะคะ ไม้ตัวนี้เป็นไม้ที่เดี๋ยวเขาจะกัดพื้นมาอีกนะคะ อันนี้โพแก้วนะคะ โพแก้วไซส์นี้จะอยู่ที่100 บาทนะคะ เป็นไซส์กระถาง4 นิ้วนะคะ โพแก้วค่ะ ไม้เก่านะคะ ตัวนี้อ๋อเขาจะเป็นไม้กระดูกด้วยนะคะสำหรับโพแก้ว อันนี้3วังนะคะ3วัง100 บาทนะคะสำหรับ3วังจะเป็นไม้ฟอร์มพุ่มๆค่ะนี่นะคะนะคะสายพระเนตร4 นิ้วตอนเด็กจะเขียวแบบนี้เลยนะคะให้ไปต้นละ100 บาทนะคะสายพระเนตรนางละครนะคะนางละครไม้กาบนะคะอันนี้ขอ120 บาทนะคะเป็นไม้เก่านะคะที่หายากแล้วนะคะนางละคร อันนี้นาคขนดหางนะคะนาคขนดหางไม้เก่าเหมือนกันนะคะอันนี้ขออยู่ที่ราคา60 บาทนะคะสำหรับนาคขนดหางค่ะนี่ค่ะเทพอมรินทร์นะคะเทพอมรินทร์ตอนนี้ยังมี4 นิ้วแบ่งนะคะต้นละ50 บาทเทพอมรินทร์กัดชมพูนะคะกัดชมพูทั้งใบเลยนะคะตอนเด็กจะเป็นสีเขียวค่ะ